สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 481 ตลาดหุ้นไทยวันพฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ก่อนที่จะมีวันหยุดยาว 3 วันเนี่ยตลาดหุ้นไทยปิดบวกนะครับ ปิดที่ 1,496.78 จุดนะครับ บวกขึ้น 5.67 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 124,100 ล้านบาทนะครับ ที่ volume เยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการปรับน้ำหนักของ MSCI ในช่วงท้ายตลาดนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นยอดสุทธิของต่างชาติเนี่ยก็ขาย 7,400 ล้านบาทนะครับ ในขณะที่กองทุนซื้อ 1,800 ล้านบาท แล้วก็รายย่อยซื้อ 5,600 ล้านบาท ส่วนโบรกเกอร์ขายเล็กน้อย 70 ล้านบาทนะครับ ในช่วงค่ำคืนวันพฤหัส ของบ้านเราเนี่ย ตลาดหุ้นทางฝั่งอเมริกาเนี่ยปรากฏว่ามีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยนะครับ โดยที่ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยลดลงไป 559 จุดประมาณ 1.75% นะครับ แล้วก็ S&P เนี่ยลดไป 96 จุดหรือ 2.45% แล้วก็ NASDAQ เนี่ยร่วงไป 478 จุดหรือประมาณ 3.5% ซึ่ง ตัวตลาดหุ้นทางฝั่งอเมริกาเนี่ยได้รับแรงกดดันจากที่นักลงทุนเนี่ยเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ที่มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็มีราคาสูงนะครับ เพื่อนำเงินไปซื้อพันธบัตร โดยที่พันธบัตรผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีเนี่ย พุ่งไปถึงระดับ 1.5 นะครับพุ่งไปถึงระดับ 1.5 นะครับ ซึ่ง นอกจากนี้เนี่ยซึ่งหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมี ความเชื่อมโยงกับเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันสูงเนี่ยมันก็เหมือนกับมันจะถูก หุ้นกลุ่ม เทคโนโลยีเนี่ยมันมีกำไรดีใช่ไหมครับ มันก็สามารถ valuation ราคาหุ้นได้สูง แต่ถ้าเกิด อัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันสูงขึ้นเนี่ย เวลาที่เขาคำนวณมูลค่าหุ้นเนี่ยมันจะต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องเรียกว่า discount rate เนี่ย มันจะมีส่วนหนึ่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรด้วยเพราะมันเพิ่มขึ้นเนี่ย มูลค่าหุ้นที่คำนวณออกมาด้วย discount rate เนี่ยมันก็ลดลงโดยปริยายนะครับก็ทำให้เกิดแรงขายขึ้นนอกจากนี้เนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนก็มีความกังวล เห็นเรื่องของความไม่แน่นอนในตลาดสหรัฐด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็วันพฤหัสเนี่ย ดัชนีดาวโจนส์ก็ลดลงไปกว่า 1.75% นะครับ แต่ ก็ของเราก็ถือว่ารอดไปเพราะว่าวันศุกร์เราเป็นวันหยุดนะครับ พอมาค่ำคืนวันศุกร์นะครับค่ำคืนวันศุกร์เนี่ยปรากฏว่าดัชนี ทางฝั่งของอเมริกาก็ยังปรับลงต่ออีกนะครับเพราะว่า เรื่องของอัตราผลตอบแทนเนี่ยมีการขยับขึ้นไปต่อจาก 1.5% เนี่ยไปเป็น 1.6% นะครับซึ่งเป็นระดับที่อยู่ในระดับใกล้เคียงระดับสูงสุดในรอบ1ปีนะครับโดยดาวโจนส์เนี่ยก็ลดลงไปอีก 1.5% นะครับอีก 469 จุดนะครับส่วน S&P เนี่ยลดลงเล็กน้อยประมาณ 18 จุดหรือว่า 0.48% ในขณะที่ตัว NASDAQ เนี่ยมีการกลับฟื้นตัวขึ้นเป็นในเชิงบวกนะครับบวกขึ้น 72 จุดหรือประมาณบวก 0.56% ทำให้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ลดลงไป 1.8% S&P ลดลงไป 2.5% แล้วก็ NASDAQ ลดลง 4.9% ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าถ้าภาพรวมทั้งเดือนกุมภาก็คือถือว่ายังบวกอยู่นะครับสาเหตุที่ปรับลดลงเนี่ยก็ ยังคงกังวลอยู่ในเรื่องของการ ที่ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นไปถึงระดับ 1.6% นะครับก็ส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างที่เรียนไปนะครับมูลค่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ผลประกอบการแล้วก็ถ้าอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ ต้นทุนทางการเงินด้วยนะครับคือถ้าเกิดอัตราผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมันก็กดดันให้ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นแล้ว ก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินก็เพิ่มขึ้นก็มีความกังวลในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับก็ทำให้หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องรุนแรงนะครับ2วันถ้านับดาวโจนส์เนี่ยก็กว่า 3% นะครับก็ แต่แล้วก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่เปิดกันในวันศุกร์เนี่ยก็ปรับตัวลดลงด้วย 2% บ้าง 3% บ้างนะครับแต่ว่าบ้านเราอย่างที่เรียนก็ถือว่า รอดตัวไปแล้วพอมาถึงวันจันทร์ที่เราจะกลับมาเปิดตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาเปิดตลาดหุ้นกันอีกครั้งเนี่ย ปรากฏว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยมีการ turn ขึ้น มาบวก200กว่าจุดนะครับในช่วงเช้าสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล10ปีเนี่ยที่ขึ้นไปแตะ 1.5 แตะ 1.6 เนี่ยกลับลงมาเหลืออยู่แถวๆ 1.386 หรือว่าตีว่าอยู่ 1.4 ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เป็น ช่วงกรอบเดียวกับก่อนที่มันจะปรับขึ้นแรงในวันพฤหัสศุกร์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของการรองรับ วัคซีนต้านโควิดของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันด้วยซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นปัจจัยบวกเพิ่มเข้ามาในทางฝั่งอเมริกานะครับ โดย ถ้าพูดถึงเรื่องของพันธบัตร10 ปีของสหรัฐเนี่ยก็เป็นพันธบัตรที่อ้างอิงในการกำหนดราคาตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับรวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับซึ่งหาก อัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้อำนาจการบริโภคของ ผู้บริโภคเนี่ย มันมีอำนาจลดลงแล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยก็จะต้องเจอกับต้นทุนที่ สูงขึ้นก็ทำให้บริษัทอาจจะลดการลงทุนหรือว่าลดการจ่ายปันผลมันก็กระทบไปทั่วนะครับแต่ว่ามันปรับลดลงมาแล้วก็ทำให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยในเช้าวันจันทร์เนี่ย ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงระดับ 1% 2% 3% เหมือนกับในช่วง ที่มันเจอปัจจัยลบๆในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์ก็เท่ากับว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยรอดพ้นผลกระทบหนักๆไปได้ด้วยการที่เรา หยุดทำการในวันศุกร์พอดีนะครับแต่ก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วตลาดหุ้นเราจะเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้น ต่างๆสินทรัพย์ต่างๆทั้งเรื่องของ ตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเอง ก็ส่งต่อมาถึงพันธบัตรบ้านเรานะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเองก็มีความผันผวนหรือแม้กระทั่งทองเองก็ตอนนี้ลงไปอยู่แถวๆ 1,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆพอวันจันทร์นี้เปิดสัปดาห์ใหม่ตลาดหุ้นทางฝั่งอเมริกาจากดาวโจนส์ฟิวเจอร์มีการปรับ turn ขึ้นหลังจากที่ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่มันขึ้นไป 1.5 1.6% เนี่ยมันลดลงมาแถวๆ 1.4 แล้วก็อาจจะทำให้บ้านเราไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับก็เอามาอัปเดตให้ฟังสำหรับการเริ่มต้นสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ